สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับผม วันนี้ก็เอางานเบาๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมเพิ่งไปขนมาเมื่อกี้เลยแล้วก็ยกมาวางไว้เพราะว่าเออเฮ้ยมันมันก็ดูเท่ใช้ได้อยู่นะสำหรับงานประเภทนี้ด้วยแถมราคาก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวค่อยๆเริ่มเลยดีกว่านะครับเนาะศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับผมก็จำนวนที่ได้มาไม่ได้เยอะมากครับแต่ก็น่าจะมีประมาณสักไม่เกินครึ่งโหลอะต่อชิ้นนะฮะไม่เกินนั้นหรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยเพราะว่าบางอันเนี่ยคือมันมันหมดนะในคลังของ dealer นะครับอ่ะเริ่มต้นก่อนแล้วกันพักหลังเนี่ยมักจะมีคนแบบทักมาถามเยอะนะเกี่ยวกับไอ้เจ้าตัวนี้ดิ นะ ตัวเบอร์ห้าอ๋อแสดงว่ามันเคยมาแล้วมันเป็นเบอร์ห้านะมันเป็นเบอร์ห้ากับตัวเบอร์สามนะอ่ะเดี๋ยวลองเบอร์สามก่อนแล้วกันครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟรีค่าจัดส่งก็คือมันจะเป็นงาน สปริงตรงแน่เลยตัวเนี้ย นี่เนี่ยคนถามมากันเยอะเหลือเกินนะครับสปริงตรงช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมแบบผู้คนเขากำลังสนใจหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของเอ่อการควบคุมการผลิตเนี่ยค่อนข้างจะมีการควบคุมสักนิดนึงเพราะว่าการใช้งานเนี่ยถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะไอ้เจ้าสปริงตรงตัวเนี้ยเหมือนเหมือนจะใช้ง่ายนะลองดูแล้วกันนะครับเนี่ยมันเหมือนจะใช้ง่ายก็คือโป๊ะปะเนี่ยออกมาเลยฮะนี่ มันออกมาเลยนะมันมันเหมือนง่ายมากนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้คือคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยเวลาใช้เนี่ยมันมักจะ มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุจากสิ่งที่เห็นเนี่ยคือจะแบบไอ้ตรงปลายเนี่ยมันจะเด้งออกมานะครับผม แล้วอาจจะโดนมือได้ นะทีนี้การใช้งานคือต้องระมัดระวังเนาะแต่ว่ามันมีข้อดีอย่างก็คือมันทุบกระจกได้ครับบางทีติดไปรถแล้วมันเกิดเหตุไม่คาดฝันยังไงเนี่ยเราใช้สิ่งนี้ทุบกระจกได้เนาะคนก็เลยนิยมแบบชอบอะแล้วมันก็แบบดูใช้งานเนี่ยคือดันมาปุ๊บเนี่ย นะมันใช้งานได้ทีนี้มันมีอยู่จุดหนึ่งที่เอ่อเป็นจุดที่เขาเรียกว่า safety นะมันอาจจะโดนแบบเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะลองดูแล้วกันถ้ามันไปโดนแบบจังๆปึ๊กอย่างเงี้ยนะครับผมนะ มันจะไม่สุดนะมันจะเด้งไม่สุดนะครับ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะมันจะเด้งไม่สุด แล้วพอไม่สุดปั๊บเนี่ยคือมันอาจจะมีริ้วรอยเล็กน้อยตรงขวดนะครับเนี่ยที่โดนเนี่ยเล็กเล็กหน่อย นะแล้วก็มีดจะหดตัวลงนะจะใช้ใหม่ก็สะบัดออก นะ อย่างนี้เราก็ใช้ได้ปกตินะครับเนี่ย แต่ถ้าโดนขวดก็คือ ปึ๊กนะครับมันเป็น safety เนี่ยมันเด้งไม่สุดนะถามว่าขวดมีรอยไหมก็อาจจะโดนนิดนึงอาจจะเจ็บนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็มี safety เหมือนกันเนาะเมื่อก่อนเคยมีเกรดตัวละแปดร้อยกว่าบาทเลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยคือมันจะมีเจ้าหัวกะโหลกเบอร์สามตัวเนี้ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับมันจะเหมือนเหลือน้อยแล้วมันเหลือไม่กี่ตัวเหลือสามตัวมั้งเนี่ยนะฮะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ก็ถ้าสนใจ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมฟรีค่าจัดส่งไปเลย นะแล้วก็ อีกตัวหนึ่ง เบอร์ห้าเนี่ยเคยเอาขึ้นรีวิวแล้วที่แปะเบอร์นี่คือไม่ใช่อะไรนะมันเคยขึ้นรีวิวแล้วเป็นกล่องทหารตัวนี้นะครับผม พอออกมาดูมาร์ฟเนี่ย ปึ๊บ นี่เป็นหัวกะโหลกแบบสายฟ้านะครับเบอร์ห้า ประหยัดไฟ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว เป็นหัวกะโหลกครับมีคลิปเหน็บด้วยฮะสีดำแล้วก็สันท้ายทุบกระจกได้ครับ ตัวใบมีดต่างๆเนี่ยเป็นงานสแตนเลสเกรดเริ่มต้นนะครับเอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้คมอะไรมากหรอกครับแต่ว่ามันแหลม ไอ้ตัวนี้มันเน้นแหลมนะผมมันทิ่มอะไรเงี้ยนะครับมันทิ่มป้องกันตัวออกกำลังกายเอาไว้ซ้อมมือเนี่ยนะครับผมก็สามารถทำได้ดีนะทำได้ดีเรื่องของความแหลมนะครับแต่ว่าความคมเนี่ยเป็นการแบบเริ่มต้นเพราะฉะนั้นมันจะไม่คมมากเนาะถ้าใครเล่นรุ่นนี้เนี่ยก็ดูดีไซน์แล้วกัน เปิดกล่องพัสดุได้อะไรได้นะครับใช้คุณประโยชน์ให้มันถูกจุดก็พอนะครับเปิดกล่องพัสดุอะไรเงี้ยได้นะครับผมนี่ทุบกระจกก็ได้เช่นกัน นะก็เบอร์ห้าก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งสำหรับในรายการนี้นะ ก็ มันมีแค่สามตัวมั้งเนี่ยไม่แน่ใจไม่ได้สั่งอัปเดตมาสักเท่าไหร่นะไอ้รุ่นนี้นะครับ ถัดมาอีกหน่อยงานจับจ้าบเนี่ยมันก็จะมีพวกงานที่เป็นแบบ กราฟิกเนาะที่ผมไม่ค่อยได้ขึ้นสักเท่าไหร่ ลองดูก่อนนะอ่ะงานขึ้นมาแล้วกันนี่ มาแบบมีเยอะนะครับงานแนวนี้เนี่ยเมื่อก่อนตอนเด็กจะชอบมากครับผมเห็นแล้วแบบ โอ้โหรู้สึกชื่นชอบนะเวลามีวัยรุ่นเนี่ยเขาเอามาให้ดูกันเนี่ยมันสั่งยากนะเมื่อก่อนนะแต่พอดีพี่เขาไปทำงานอยู่ต่างประเทศเนาะแล้วเขากลับมาทีนึงเขาก็เอามีดสวยๆเนี่ยมาให้ดูนะครับแต่ไม่ได้เยอะมากนะมันก็จะแนวนี้ไม่แพงมากหรอกนะแต่ว่าต่างประเทศคือมันมันหาดูได้ง่ายกว่าในประเทศไทยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นรีวิวสักหน่อยดีกว่า เริ่มจากตัว งานไม้นี่ เนี่ยนะครับผม เป็น เอ สองร้อย เหรอแม่เขียนโค้ดนี่เหรอราคาแบบหนึ่งร้อยบาทนะครับมีค่าส่งห้าสิบบาทนะไอ้เจ้า เอ สองร้อย เนี่ยมีอะไรเนี่ย ตัวซองผ้าไนล่อนเนี่ยผมคงไม่ได้อธิบายเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเนาะมันก็จะมีแค่ตีนตุ๊กแกแค่นี้ นะตัวมันเป็นผ้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยว่าจะเป็นแบบ ที่สอดเข็มขัดแบบบางๆนะครับผมนะก็จะประมาณนี้ ปั๊บ จะมีที่เปิดขวดครับอยู่บริเวณด้านบนเนาะประกับไม้ด้านข้างก็เป็นไม้แท้นะครับตอกได้หมดสองจุดนะครับ ไม่ใหญ่มากไซส์ขนาดอยู่ในฝ่ามือเอาจริงๆแล้วเนี่ยงานประเภทนี้เนี่ยมันจะเป็นงานมีดพับที่เป็นไซส์ขนาดกลางนะครับแต่ว่าเป็นงานมีดพับสปริงนะเวลาใช้งานกดด้านหลังปุ๊บกดที่ปุ่มนี้โป๊ะเด้งสุดเลยครับผมนี่โอ้โหลวดลายอหังการู้สึกว่ามันเป็น อะไรที่ค่อนข้างจ้าบนะความคมเนี่ยมันจะคมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแบบฉบับของมันนั่นแหละครับแต่ว่ามันไม่ได้คมแบบกริบเหมือนพวกงานพับสะบัดนะมันเป็นตัวสแตนเลสเกรดเริ่มต้นนะครับผมมันก็จะแบบคมได้ดีประมาณนึงแต่ว่ามันเปิดแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมันแล้วแหละ เนี่ยนะองศาการเปิดคมต่างๆมันดีแต่ว่าวัสดุในการทำเนี่ยมันเป็นตัวเริ่มต้นเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้คมกริบแบบถึงใจมากๆนะครับด้านหลังมีตัวรองนิ้วให้ด้วยนะกันลื่น ก็เหมาะสมดีครับนี่ เวลาจะเก็บก็ดันกดปุ่มนี้ครับแล้วก็พับลงปั๊บเนี่ย ล็อกขึ้นไปก็อยู่เลยนะครับผมประมาณนี้นะ หนึ่งร้อยบาทครับค่าส่งห้าสิบบาทนะฮะสำหรับในรายการที่หนึ่งของวันนี้นะครับ รายการที่สองของวันนี้นะครับก็ถ้าเทียบรหัสจะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับก็มีค่าส่งห้าสิบบาทเนาะ เป็นรายการที่สองของวันนี้นะครับมีซองผ้าไนลอนแถมไปให้นะ ดีไซน์มันค่อนข้างมีความเป็นวินเทจสไตล์พอสมควรครับสำหรับไอ้เจ้าตัวที่สองเนี่ยด้านหลังมันจะมีปลายงุ้มๆนิดนึงเวลาจับปั๊บมันจะกระชับมือเนาะด้านบนจะเป็นระบบปิดเปิดด้านบนกดมาปั๊บเนี่ยโอ้โหนะอย่างจ้าบฮะ อย่างจ้าบครับ เป็นงานสแตนเลสเนาะบริเวณโครงตรงกลางเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเหมือนมันจะบางใช่ไหมแต่ว่าพอเข้าไปกดจริงๆเนี่ยมันจะไม่ได้ยวบแบบน่าเกลียดนะเนี่ยมันก็จะแข็งอยู่ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ทรงใบมีดเนี่ยมีที่วางนิ้วด้านบนให้ด้วยนะครับการจับก็กระชับดีนะ ถ้าคะแนนในการจับสักสิบคะแนนเนี่ยอยู่ราวๆประมาณสักแปดนะผมว่าใช้ได้ ตัวเนี้ยหนึบใช้ได้นะครับมันจะมีส่วนบริเวณด้านล่างเนี่ยตอนนี้อาจจะมีเลื่อนนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่ นี่แจ๋วเลยใช้งานง่ายครับผมกดปุ่มตรงนี้ก็พับเก็บได้เลยครับ ระบบล็อกก็กึ๊บเลยครับล็อกเลยอยู่จึ๊กนะครับ ตัวที่สองของวันนี้นะ ที่เป็นมีดพับนะครับ พับสปริงเขาเรียกพับสปริงต่อมาตัวที่สามครับนะให้ดูดีไซน์แล้วกันคุณผู้ชมมันเกรดวัสดุเดียวกันเลยนะเนี่ย มันเกรดเดียวกันเด๊ะเด๊ะแต่ดูที่ดีไซน์ดูที่ความชอบแล้วกันตัวนี้ด้านหลังไม่มี ไม่มีตัว ไม่มีการเลื่อนตรงนี้เนาะแสดงว่าจะมีแค่ด้านบนตรงนี้อย่างเดียวนะครับนี่ ตรงท้ายก็มันจะคล้ายๆกันนะเนี่ยมันทำไมคล้ายกันจังเลย ตัวที่สามกับตัวที่สองนะครับอ่ะไม่เป็นไรแล้วกันไหนก็หยิบมาแล้ว นี่ นะ ใช้ได้นะจ้าบอยู่ตัวนี้จ้าบอยู่ หนึ่งร้อยบาทครับ ค่าส่งห้าสิบบาทนะสำหรับเจ้าตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะเอามาเยอะๆกว่าเดิมนะ คุณผู้ชมจะได้มีตัวเลือกกันเยอะๆหน่อยนะฮะ ตัวที่สี่ครับ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน จริงๆแล้วเป็นรหัส เอ สองหนึ่งเจ็ด นะครับ เอ สองหนึ่งเจ็ด จริงๆถ้าบอกรหัสมาเนี่ยมันจะซื้อได้ง่ายกว่าเวลาเราไปที่ไหน อะไรเงี้ยนะโทรสั่งคุณแม่หรือโทรสั่งน้องๆเนี่ยคือมันจบทีเดียวกันเลยเพราะน้องๆจะเข้าใจกันนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ไม่เข้าใจยังไงก็เรียกตามลำดับมีดก็ได้ครับตัวที่สี่ก็ได้นะนี่ ตัวนี้มันเหมือนกับมีดกับตัว body มันเหมือนมันแยกๆกันนะไม่ได้พังนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันเป็นทรงนี้นะ <laughs> มันตลกปะเนี่ย <laughs> มันดูตลกจังเลยวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะผมปิดหนึ่งทีโป๊ะปะนะครับเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ มันจะมีช่องว่าง <laughs> ฮาผมว่ามีตัวนี้มันฮาดีนะ เอามันหน้าตาตลกเจอวะเนี่ย ประกับไม้ผมตอกได้หมุดสองจุดเป็นหมุดสี่แฉกแบบธรรมดานะครับผมแล้วก็ด้านหลังแบบเรียบนะ แบบเรียบเลยแล้วก็ตัววัสดุเป็นงานสแตนเลสนะครับมันก็แข็งอยู่ประมาณนึงเลยนะครับผมมันก็ไม่ได้ยวบแบบน่าเกลียดขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเป็นพวกงานพับสะบัดตรงนู้นอ่ะไม่ยวบเลยนะแข็งโป๊กเลยนะฮะ อันนี้คือตัว body ก็จะบางหน่อยก็จะมีความยวบนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าตรงนู้นไม่ไม่ยวบเลยนะครับเนี่ยลองเทียบเคียงให้ดูอย่างรุ่นนี้เนี่ย สุดหล่อสุดหล่อเนี่ยคมกริบนะครับคมกริบแบบ ยอดเยี่ยมเลยนะครับในสองร้อยห้าสิบบาทนะค่าส่งห้าสิบบาทไอ้ตัวนี้หล่อเลย เนี่ย ตัว tester เนี่ยมีระบบ flipper เลยเวลาใช้งานปั๊บ สมมติเรามีเกิดเหตุไม่คาดฝันปุ๊บโป๊ะเนี่ยจบเลยฮะใช้ได้เลย ไวเหมือนกัน นี่ แต่ตัวนี้มันก็จะไวตรงที่มันสะดวกนะครับสมมติว่าเก็บอะช้าหน่อย แต่ว่าเวลาใช้งานปั๊บเนี่ยสมมติว่าเราอยู่ในที่ อันตรายใช่ไหมเอามือล้วงในกระเป๋าปั๊บกดปุ๊บตรงนี้ไว้รอมีปัญหาฉุกเฉินก็จุ๊บกดปรับใช้ได้เลยนะครับนี่ก็ไวเหมือนกัน งานพับสปริงนะครับตัวที่สี่ หนึ่งร้อยบาท นะค่าส่งห้าสิบบาทนะครับคุณผู้ชมมีค่าส่งด้วยนะ ชำระที่ปลายทางได้ครับตัวที่ห้าของวันนี้ ทำไมดีไซน์มันแบบ ดูมีความเป็นวินเทจสไตล์นะครับมีโอ่งไกปืนด้วยนะครับลักษณะเหมือนทรงจิโก้นะนะก็กดไปปั๊บ ปลดด้านล่าง อ่าโอเคกดด้านล่างเนาะโอ้ตัวนี้เบิ้มตัวนี้ใหญ่ โอ้คุ้มด้วยฮะหนึ่งร้อยบาทได้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ครับต้องจัดแล้ว <laughs> ต้องจัดแล้วนะเพราะว่ามันใหญ่มากจริงนะครับตัวนี้มีที่สอดด้วยนะครับพร้อมกับด้านบนเนี่ยมันก็จะมี บริเวณวางนิ้วมือด้วยถ้าไม่ชอบสอดนิ้วเนี่ยเราก็วางไว้ตรงนี้ได้นะครับแล้วแต่ถนัดแล้วแต่สะดวกนะ ถ้าสอดเข้าไปเนี่ยคืออัตราการหนึบเนี่ยคือสิบคะแนนเต็มนะครับโอ้แต่ว่ารู้สึกว่าโครงมันแบบ มีความยุบยวบนิดนึงนะยวบนิดหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นที่ ตัวผมนะไม่ใช่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเป็นที่วัสดุของมันแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ตามปกตินะเปิดคมแล้ว เนี่ยด้วยความที่โครงมันใหญ่เนาะมันใหญ่แล้ว รอยเขาเรียกว่าเหล็กที่เป็นรอยต่อสองจุดตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งท้ายๆแล้วก็ระหว่างกลางเนี่ยมันค่อนข้างบางนิดนึงนะ เนี่ยมันก็จะมีความยวบนิดหน่อยนะรีวิวตามจริงครับนะรู้สึกยังไงก็อย่างนั้นนะครับคนที่เขาชอบเขาจะไปเล่นก็ได้เพราะว่ามันแค่ร้อยเดียวเองใช้งานทั่วไปเปิดกล่องพัสดุได้สบายบือสะดือโบครับ สบายมากนะตัวนี้ อ่ะก็เป็นตัวที่ห้านะครับผมไซส์ใหญ่สุดไซส์เบิ่มๆเลย หนึ่งร้อยบาทครับค่าส่งห้าสิบบาทนะ ถัดมามันจะมีงานเรซินอยู่สามตัวเนี่ยเหมือนกันเดะเลยมั้งเนี่ย โอ้เรซินอยู่สามตัวฮะ อ๋อไม่เหมือนไม่เหมือนอ่ะลองดูดิ เรซินตัวที่หนึ่ง มับนี่ปลายแบบเปอร์เซียครับเป็นปลายแบบเชิดๆนิดนึงด้ามเป็นเรซินเขาสัตว์นะครับ ตรงท้ายเนี่ยสอดเชือกได้ด้วย ร้อยเดียวเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมร้อยเดียวนะเนี่ย เนี่ยเรซินตัวที่หนึ่งครับ ถ้าเป็นรหัสก็คือจะเป็นรหัส เอ สองศูนย์หก ครับนี่ เอ สองศูนย์หก ครับตัวที่หนึ่งปลายเชิดนะ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือมันเป็นงานสแตนเลสตัวเริ่มต้นมันก็เลยแบบ ไม่ได้คมว้าวอะไรมากมายนักนะครับแต่ว่ามันก็คมใช้ได้อยู่เปิดกล่องพัสดุนู่นนี่นั่นทำได้ โอ้นี่เหมือนตูดแมลงนะ <laughs> มีดเหมือนแบบก้นแมลงนะครับนี่กดเปิดปั๊บโอ้โหปลายงุ้มฮะ drop point ลักษณะเหมือนกรงเล็บนะครับเป็น drop point นะครับตัวนี้ปลายงุ้มครับ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันลองให้ดูใกล้มับเนี่ยโอ้โห เบานะผมรู้สึกว่าเป็นเรซินมาเบากว่าไม้เยอะอยู่พอสมควรเลยฮะ ใช้งานปุ๊บเออเปิดไว้อยู่ฮะเด้งสุดเด้งแรงด้วยเอลดีนะ <laughs> เหมือน เอลดีมากครับตัวนี้เด้งแรง เรซินตัวที่สามครับของวันนี้ก็ ระบบล็อกนะครับกดเปิดโป๊ะปะ จ้าบใช้ได้อยู่เด้อเนี่ยไอ้เจ้างานเรซินตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจ้าบนะสามตัวที่ได้มาเนี่ย แหวกแนวแล้วก็แตกต่างอยู่พอสมควรนะครับดีไซน์นี่คือแบบเล่นเส้นสายที่แบบโฉบเฉี่ยวเลยนะแถมด้านบนมีตัวรองนิ้วให้ด้วยแต่ว่าเรซินแอบลื่นนิดนึงเนี่ยตัวนี้ แต่การจับก็กระชับบริเวณด้านบนแต่ว่าตรงเรซินนะลื่นไปหน่อยนะ ก็ไม่ได้แย่นะครับถือว่าควบคุมได้ถ้าใครเก่าๆใช้งานบ่อยๆเนี่ยก็สบายมากเลย นะเป็นเรซินตัวที่สามนะครับมาล็อกเลยเก็บเลยนะครับก็ถ้าเป็นรหัสจะเป็น เอ หนึ่งศูนย์สอง นะครับเป็นรหัสเนาะ อ่ะหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันครับค่าส่งห้าสิบบาททีนี้มันจะมีงานพวกกราฟิก คูลๆเท่ๆนะครับเทมาทีเดียวเลยกันสามตัว นี่ ถ้าใครจะรับนะครับผมเนี่ยนะสามตัวนี้เนี่ยแจ๋ว เนี่ยครับ เล่นงานกราฟิกก็ต้องมาแบบแนวๆเนี้ยต้องทำใจนิดนึงว่าใช้งานไปสัก สองสาม ปีเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนแดดเก็บไม่ดีเนี่ยกราฟิกมันก็จะแบบ เอ่อจืดๆลงได้นะฮะ มันจะมีอันที่เป็นแบบหุ่นอัศวินนะครับ โป๊นี่อัศวินเป็น drop point นะครับมีดจะเป็นปลายงุ้มนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่ามีดจะพังนะเป็นปลายงุ้มนะครับมันจะ drop ๆลงมานิดนึงนะ น้ำหนักก็เบาใช้ได้นะบริเวณด้านข้างมันเป็นแบบ อืมมีความเป็นแบบยางๆเนาะลักษณะเหมือนโครเมียมนี่โอ้นี่ใบบี้สวยฮะแมงป่อง มีสปริงแมงป่องสีทองนะครับผมดอกไม้สีฟ้า นะสวยๆเลย ไม่มีคลิปเหน็บฮะโอ้เสียดาย เสียดายจังไม่มีคลิปเหน็บให้เลย นะ ถ้ามีคลิปเหน็บด้วยนี่แจ๋วเลยนะครับแล้วก็อัศวินสีแดงครับผมอัศวินเพลิงนะมีไฟรอบๆนะใบดำ ปึ๊บใบดำเลย หนึ่งร้อยบาทนะค่าส่งห้าสิบบาทเท่านั้นนะ เนี่ยหนึ่งร้อยบาทอัศวินสีแดงนะเป็นกราฟิกครับ ก็ใช้ได้นะใช้ได้ดูดีใช้ได้ นะแล้วก็ท่านใดสนใจหวีซ่อนมีดนะครับผมเนี่ยก็สามารถ หาซื้อได้หนึ่งร้อยบาทค่าส่งห้าสิบนะครับมันเป็นแบบสไตล์นี้ โอ้วีกาเล็กซี่นะมีกาเล็กซี่มีหัวกะโหลกสีแดงครับแล้วก็จะมีเป็นแบงค์ดอลลาร์ ใช่ป่ะดอลลาร์ไหมเนี่ยมันเป็นแบงค์เป็นรูปเงินนะครับ เป็นรูปสกุลเงินดึงมาปั๊บเนี่ยครับมีจะเป็นแบบสองคมเนาะ ป้องกันตัวได้ครับแต่ไม่ได้คมแบบเวอร์วังอลังการเนาะตัดกล่องพัสดุเปิดกล่องได้นะครับ ก็หนึ่งร้อยบาทค่าส่งห้าสิบนะครับอ่ะ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างรวบรัดอยู่พอสมควรนะครับไม่ค่อยได้ลง detail เนาะ นะเดี๋ยวมีโอกาสน่าจะค่อยๆลง detail ให้มันลึกๆทีละเล่มเพราะว่าจำนวนมันเยอะเกินถ้าพูดทีละเล่มเนี่ยรับรองได้โอ้โหกว่าจะจบงานนี้เนี่ยนานแน่ๆนะครับเอาเป็นว่าท่านใดสนใจ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ นะครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านเนาะแล้วก็อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับขอน้องแพรดูในไลฟ์สดได้นะครับผมโอเคเนาะมีไลฟ์สดทุกวันครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเวลา สิบสามนาฬิกาในชุกทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ครับยกเว้นวันหยุดแล้วก็วันนักขัตฤกษ์นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ